วันนี้พบกับช่อง Machine.Winner นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องกีตาร์ด้วยครับ มีแขกรับเชิญด้วยครับ ที่ช่องชื่อช่องอะไรครับ
ช่อง Machine.Winner ครับ
โอเคครับผมก็ช่องกีตาร์นะครับ แล้วก็มีน้องมาเล่นด้วยครับตัวมือ
ครับ
น้องการ์ตูนครับ
เย่ ครับ
แล้วก็เราจะมาเป็น
เราว่าตรงนี้ไม่ค่อยเด่นว่ะเพื่อนตรงนี้มันฝนตกมันไม่เป็นวันของเราโอเคหายฝนตกแล้ว
ดู อืมก็
ทำไมหายเร็วจังเลยอะ
พูดปุ๊บหายฝนตกปั๊บฮ่าฮ่า
เฮ้ยมันมีโล่ด้วยใช่ไหมไอ้แบบเนี้ย
ก็ ใช่มีโล่ด้วย โอ้
เฮ้
เดี๋ยว มาติดตามกันด้วยนะครับคลิปพวกเราเนี่ยสนุกจริงๆนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาตั้งโต๊ะคอมใหม่นะครับนะ
โอเค
อ่า
ซื้อพี่ไม่ใช่จ้างพี่ซื้อซื้อ
การ์ตูน
โอเค
ซื้อซื้อโต๊ะคอมใหม่ไม่ใช่จ้างพี่
แล้ววันนี้อะไรกันตัว
พี่
โอ้ถ้าไม่ค่อยพูดก็ขอโทษเลยเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยวันนี้น่าเบื่อไม่ค่อยมีอะไรเล่นแล้วมันก็ไม่ค่อยร่าเริง
ผมจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะถ้าทุกคนไม่กดติดตามให้ผมนะ เออสามสิบคนผมจะไม่ ส่งคลิป
ใช่ครับ
หรือไม่ก็ยี่สิบคนก็ได้
จะไม่ลงคลิปเพิ่มเหรอ
ทุกคนต้องกดใจให้พวกเรานะคะเพราะว่า
ครับ
พวกเรา คือคนที่ ความสามารถและปฏิบัติทำได้อย่าง เยี่ยมโคตรสกีบินดี้อกหักรักที่อ่านปาดน้ำตาจับมือ
พี่ไปเบียวที่ไหนมาวะเนี่ย
นี้เป็นฝ่ายของเรา ชอบเพลงใดโอกีตาร์โอไฮโอ โอเค
เดี๋ยวเราจะ live stream พี่บางครั้งเราจะ live stream สักกี่โมงดีเราบางครั้งเราจะ live stream สักกี่โมงดี
ไม่รู้
สักสองชั่วโมงอะถ้าว่าง ถ้าว่าง
ใน ซี พี จีใช่ไหม
และถ้า ยอดวิวนี้ถึงหนึ่งร้อยเราจะ เราจะเล่น
ผมหน้าขาวให้เลยผมหน้าขาวให้เลย
ไม่เราจะเล่นเล่นแบบนี้ต่อเรื่อยๆถ้า ทุกคนชอบนะครับผม
กดติดตามนะถ้าพวกคุณไม่กดกระดิ่งมาผมจะเอา เอฟ บี ไอ เข้าไป เอาไปถล่มบ้านพวกคุณเลยนะครับ ผมพวกคุณต้องกดติดตามผม
นะ จริงดิ
ใช่ กดกระดิ่งด้วยนะครับ งั้นผมจะไม่มีแรงในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ครับนี่ครับน้องเอ้ยพี่คนนี้คือเขาแบบเป็นคนเก่งมากเลยนะแบบเขาจะเตะบอลนี่ครับโกรับได้แบบงงๆนะครับโอ้โหงงเลย
ฮะ
ผมออกไปซื้อของกันดีกว่าครับทุกคน
แบบนี้มันเล่น ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้
ไปบ้าง
เริ่มเล่นยาก
ทุกคนดูสิผมซื้ออันสี่ร้อยได้หมดเลยถึงจัด
โอ้ยรวยเนาะรวยมากพี่
ที่รวยคนดูเยอะ
ตั้งโปร ขอบคุณยอดวิวโอ้โหยอดวิวทะลุล้านเลยครับโอ้โห โอ้ย
อันนี้เราก็จะเอาไอ้คอมเมนต์ที่
เพิ่มอีกโอเค โอ้รอบต่อไปแพงมาก อุ้ย
โอ้ยตั้ง
ซื้อไม่ได้มันไม่พอซื้อกล้องไปแล้วกัน
เราก็จะมา
เฮ้ยพี่พี่พี่ยอดยอด ติดตามกี่เท่าไหร่แล้วอ่ะผม หกพันแล้วตอนเนี้ย
โอเคสองพันหนึ่งร้อย
เฮ้ยมันเร็วจัง
วันนี้เลิกไวเลย ได้ไปเอามา
Donate Super Thanks มาด้วยนะเฮ้ยล้อเล่น มา
ชา แล้วเป็น
อันนี้แผ่นซีดี เทมา
เออ คุณช่องล็อกเชนครับคุณแบบ เออผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมเออตอน ตอนเออสิบสองนาทีนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนแมปได้ไหมครับได้ไหมครับเจ้าของช่องแม็กซ์
อืม ผมว่าผมจะ live stream อันนี้ไว้สัก ยี่สิบนาที
ได้ครับ
จะ live stream ใช่ไหมครับ
อืม ยี่สิบนาที
พี่พวกพี่ไออันแรกมันมียอดผู้ดูมากกว่าไออันอันที่สองอะพี่ดูดิ ยอดคนที่ชอบอะ ดูดิพี่
ก็เกมฟุตบอลมันมันมียอดชมมากกว่า อันนี้อีกมั้ง
ไม่เกมฟุตบอลคนดูคนชอบอะสองแสนเลยนะพี่
เออ ใช่ แต่มันไม่กด
ฮะอะไรนะ
โอ้
มันไม่กดกัน
คุณ คุณดูแบบ
คนดู
โคตรเยอะแต่ไม่กดติดตามไม่แบบไม่กดติดตามเลยอ่ะ
เออ
พวกครับพวกคุณอาจจะเป็นหนึ่งในสองละพวกคุณอาจจะเป็นสองสองหมื่นเจ็ดพันในนี้ก็ได้ครับคุณไม่กดคุณคุณคุณดูอย่างเดียวคุณไม่กดติดตามครับ
อืม
ผู้ผู้คุณผู้ชมอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ครับผู้คุณผู้ชมนะ ทำไมไม่กดกันครับ
อุ้ยพี่ดูดูดิมีคนมีคนที่ได้ ไออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน วิวอะไอเอ็กค่าติดตามอะดูดิ โอ้โหยังโหดเลย
อันนี้ก็ก็
พี่แมชีนผมคิดว่าพี่อย่าเพิ่ง live stream ดีกว่าไหมครับ เผื่อ
โอเค
คนที่มาดูอ่ะเขาอาจจะแบบยังเฮ้ยมาได้ยังไงไม่รู้ได้เลย
เอาเรื่องเลย
เราให้คลิปนี้ดูไปก่อนได้ไหมครับ
กินขนม
แบบเราลงคลิปไปรอแป๊บสัก
ดูกัน
อืม
แป๊บนึงอะครับแล้วเรา
อืม
เอาไหมสอง
ก็ ค่อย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  stream เพราะว่าถ้าเรา stream เลยคนดูอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับว่าเอ้ยเล่นยังไงทำไมเล่นแบบนั้นอะไรแบบ
ทิ้งเลยเริ่มกิน
เราควรให้เขารู้ก่อนไหมครับ โอเค
อืม
อุ้ยยอดยอด
ทิ้งทาน
อืม
เกือบหมื่นหนึ่งแล้วนะ
อืมอืมอืม
พี่ผมเกือบหมื่นแล้วนะ เกือบหมื่นแล้ว
อืมใช่ อืม
ได้แค่หนึ่งหน่อย อุ้ยนี่ผมได้ยอดติดตามหนึ่งหมื่นคนแล้วเย้
Wow.
ผมได้ยอดผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคนแล้วเออ
ทำไมการ์ตูนมีผู้รอบติดตามเยอะจังเลย
ผมใน ก็ผมเล่นเกมแรกอะพี่เกมแรกมันมีคนคนคนดูเยอะอะสองแสนคนอะพี่มันเยอะมาก
พี่
ผมก็เลย ผมก็เลยไปเล่นถ่ายอันนั้นมาเยอะๆ เพราะว่ามันได้คนติดตามเยอะไงพี่
สงสัยคนเออที่อันที่อันที่สองไม่ไม่ดูเลยละกันที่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 เลย
เดี๋ยวดูแป๊บนึงยอดผู้ติดตามของเกมแรกมันสนุกเท่าไหร่ มันแบบ
พี่มีสมาชิกสาม
อุ้ย
สามพันคน
สองร้อย พี่แม็กเมื่อไหร่จะเสร็จกันเนี่ยเออไม่เป็นไรหรอก อุ้ยได้หมื่นเฮ้ยพี่ไอไอเกมแรกอะรู้ไหมได้เท่าไหร่ไหมยอดผู้ติดตามอะหนึ่งพันคนพี่
นะ โอ้โห
เยอะมาก
เออ น้ำแดงนะ
มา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 จากคลิป
มาเราฟาร์มมา พี่เราฟาร์มมากี่นาทีแล้วเนี่ยตอนนี้
สิบสี่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
บัฟมาบัฟมาแล้วถ่าย อุ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยเพิ่มเข้าไปหนึ่งพันเจ็ดร้อย
นะ
เออหนึ่งพันเจ็ดร้อยเนี่ยดูดิ รอบนี้ได้บัฟมาดูดิจะได้เท่าไหร่ รอบนี้ได้บัฟมา โอเคดูดิได้บัฟมาแล้ว ดูดิได้กี่ กี่ผู้ติดตามแล้วได้กี่บาท
อืมฮึมฮึมฮึม
ชีวิต
อืมฮึม
ก็ วันทุกคนแบบ ทุกคนก็น่าจะใกล้เปิดเรียนกันแล้วแหละ อืม ขอให้สนุกกับการเรียน เอ้ย
อืม
ทีนี้ฟาร์มเงินเหรอ ฟาร์มเงินเลย พี่พี่เราพักตอนไหนกันดีตอนที่พวกพี่หนึ่งหมื่นกันใช่ไหม
อืม
เราพักกันตอนหนึ่งหมื่น
ตอนสองหมื่น
แล้วเดี๋ยวเราไป stream แบบอื่นเพราะว่าทีแล้วพี่ก็ลงอันนี้อันนี้ก่อนนะแล้วพี่ค่อยไป และรอดูก่อนว่ายอดวิวเป็นไงแล้วถ้าแบบยอดวิวดีพี่ก็ stream เลยพี่ผมพร้อม พร้อมที่จะเล่นด้วย
อืม เออ ไม่รู้ผมผมมาพักผ่อนแล้วผมนอนหลับดีกว่า
อืม
พี่เมื่อไหร่ยอดพี่จะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นพวกพี่อ่ะ อุ้ย เฮ้ยคนดูสองพันสามพัน สี่พัน
คนดู คนดูสองแสนสี่หมื่นอ่ะ
ฮะ
สมาชิกพี่คนดู
คนดูสี่พัน
เออสมาชิกของพี่ห้าพันคน
ดูตรงไหน
สมาชิกของผมคือหนึ่งพันเก้าพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ดูตรงไหนอ่ะ
มันดูที่เป็นรูปเหมือนรูปกดติดตามอ่ะ
โอ้ดู YouTube ไป
อืมใช่ นั่นเลย มาซื้อของ มา ซื้อคอมใหม่กับ อะไรอ่ะ นี่ไงได้แล้วจะซื้อสุ่ม
เปิดเปิดเปิด
สุ่มเลยโอสีฟ้า
เปิด เปิด ลิงกันกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่ว่าจะดิ่งกัน
ถ้า มันไม่กดติดตามพี่เยอะพี่จะซื้อคอมเลยเก้าพันนี่คอมเก้าพันพี่ซื้อเลยนี่
เฮ้ย
นี่ดูดู
พี่มีเงินกี่บาทอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
พี่ไปเติมเหรอ
ซื้อเลยสามพันดีกว่า อ้าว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 เงินไม่พอ
แบบแบบแบบ
ไงพี่ซื้อเงินพี่ซื้อแปดร้อยได้ไม่พอ
วันนี้ผม กำลังอัปเกรดบ้าน
อืม
เฮ้ยเราพี่เราจบกันแค่นี้ไหมเราจบกันก่อนไหม
ตอนตอนที่สิบนาทีตอนนี้แบบว่า
รอพวกพี่หนึ่งหมื่นอ่ะรอพวกพี่หนึ่งหมื่นแล้วผมจะไปเล่นแบบอื่น อืมเกมนี้เนาะ
แต่ตอนนี้สิบนาทีผมปิดคลิปแล้วนะผม ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ เอออีกอย่างหนึ่งก็ไปดูช่องเพื่อนผมด้วยนะ
ช่องชื่อว่าอะไรนะครับ
ช่องชื่อ ทุกคนถามว่าอะไรนะ
ช่องของเพื่อนคุณชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรเพื่อนตอบไปสิ
Machine เวีย Machine Winner
นั่นเองไม่ใช่วินเตอร์นะคะ เออดิ
โอ้ย
คือนี่ ไม่ใช่ดิ โอ้
อุ้ย
โห
คนดูบอลของว่าของพี่หกหมื่นสองอุ้ย
อะไรอ่ะ ฮะ ฮะเอาจริงนะ
เออ
เออ
ฮะคนดูหกหมื่นสอง
แต่ผมไม่
ใช่ได้เงินโคตรเยอะ
ได้กี่บาทอ่ะ
พี่ซื้ออะไรอะ
ถามว่ากี่บาท
ไม่รู้ว่าพี่จำไม่ได้น่าจะสี่ร้อยบาทแต่ผู้ติดตามน้อย
เพิ่งรอน้องก่อนรอน้อง
อะไรนะ
มาแล้ว
ทำไมอ่ะ โยกแล้วเหรอ
แล้วก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Maxim Power นะครับในที่นั่นเองครับมาเจอกันอีกแล้ว ก็มานี่ครับโตมาแล้วใช่หรือเปล่า
นะครับวันนี้ โอเคพี่แม็กมายังเตรียมตัว พี่แม็กกิน
แป๊บ
แล้วก็จะเดินกันโอ้โหติดประตูอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่บัง
เฮ้ยมีคนปิดประตูเล่น
อย่าลืมกดติดตามให้ถึงยี่สิบคนนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อครับ ผมไปแล้วนะ